ว้าว อัปเดตมาสองวันเลยนะ อู้อัปเดตมาสองวัน สุดยอดไปเลย แม่งแค่นี้นะ อือฮึ อ๋อ ไม่เอา โอเคมา เง กีชาเหรอ แบกมาเลยครับ ตัวขนาดเลย นะ เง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  อ๋อตัดไป โอเคมา กูสุนมาเฮวนะสุนมาเฮ โฮโซโมโฮอาโนมะเกนอินอันโน อัตโน มัตเซน มาโฮ กุณสุนมาเฮ กุณสุนมาโฮนันทเซนมาเฮ Do you know I'm back กันโน เวอร์เซนโนเฮ ชูเฟน เตโน ชูฟู ไดฟู Oh no, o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 h no. Turn on the fan, oh no the fan, turn on me so, I know me so. The so no I know, you so many to know, I know we send when I know. We send when I know, we send to my know, we send to my know. Do you send my heart, wanna send no home? The whole no, whole no, the whole the end, the whole the all, all the all, all the all. First send my heart. What does I know again to find me know, but I know me know to gain my heart again. Oh, the end we know, the sun on you know, sun on you know, for the home and for the home and for the far, for the far God. ฟ้าอยู่บนอากาศแต่ยังคงตามหาอยู่แต่ไม่เคยลดละเลยแม้สักครั้งเดียวก็ตามแต่ฉันยังคงตามหาอยู่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่จงเปลี่ยนมันไปตลอดอย่าคงหนีจากโชคชะตาไปเลยจงปล่อยละเลยจากเลยไปถึงเมื่อไหร่เออเป็นไงเป็นไงโอเค มา ยาวๆจุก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  อืม ไม่ได้วะ โอเคขอข้ามไปแล้วกัน โอเคมาแล้ว มา The sun นะหอ The sun มาหอ The sun หน้าไหน The sun หน้าไหน โอ้หอ The sun no หอ Forget no it no The sun นะ no no ah The sun นะ The sun นะฮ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 ะ The night อันนั้น The night อันนั้น อันนั้นดูไม่สุด The night <coughs> The night อากาศ The night อากาศอยู่บนในอากาศ The sun the sun The night เมื่อไหน Do you know I know นะเซนมาหอ Do you sun home you will in my heart Do not send my hair Do you know I can know I can know to find my heart เดินในมาหออยากอยู่ในกลางคืนต้องอยู่ในแสงสว่างเลยตลอดเวลาแต่ยังคงเหมือนเดิมแต่ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงไป เลยใช่ไหม ตอบฉันหน่อย The sun มาหอ The night มาหอ Do you know again เออได้แหละ เออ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  อืม เอ้ยตื้อ อือหืออ่ะ กูจะกล้ายิงไหมเนี่ย เออ เออ อือ มานี่มานี่นี่นี่มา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 นี่ อืมมานี่ จะกล้ายิงไหมเนี่ย เอ้ยเออ ดูมันดูมันทำ เออ นี่ได้แหละ เป็นไงฉลาด ไง งงจัง <laughs> ไปช่วยเพื่อนดีกว่า มั้ง เอา เออมันไปทางไหน เออเดี๋ยวไปทางไหน ไหนวะ เอาจริง เอ้ย เอาเลย อืมอย่าอย่าอย่าเอามันจะลื่นอีกยังยังไม่หายลื่นยังไม่หายลื่น อืม โอเคชนะ สวย เป็นไงเก่งปะ เป็นไงเล่นงูเหมือนกันแต่คนละสายพันธุ์นะครับ เป็นไงเก่งปะ อือหือ แม่งเก่งแน่เลย ผู้ชายสามผู้หญิงสอง เฮ้ยเท่ากันเลยนี่หว่า แต่น้อยแต่น้อย อันที่สาม โอเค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  หน้าหอ หน้าหอ หน้าหอฝนตกอีกแล้วเลยครับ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 ฝนตกอีกแล้วนะครับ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 โยโฮ เพิ่มเสียง มา เอาตัวเซฟ แล้วไง ตัวเซฟมันก็แพ้ตัวนี้ แม่งตอบง่ายมากโอ้โหแสดงว่าเกิดอยู่ใกล้กับตัวเซฟเลย ต้องฝันได้เกือบเต็มอะ แต่จะทันไหมเนาะ หมอนี่ไม่ใช่ปั่นเร็วนะ แต่ปกตินี่แหละ จะจะทันไหมวะ นั่นอีกเรื่องหนึ่ง นั่นไง ต้องมาได้เขาสี่เครื่องนะ อืม ได้แล้ว เย้ โอเคไปช่วยเพื่อนก่อนน่าจะทันนะ ทันแล้วโอ้โหสกินนี้ มาที่ไหน ห้องวีห้องวีโอ้ my god เฟสสาม เดี๋ยวไง คุณหมอที่ได้อยู่ อืมฮึ โอเคมา อย่าเห็นนะอย่าเห็นนะไม่เห็นใช่ปะ เลเซอร์ ไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นนะ โอ้เฟสสาม ไม่ใช่เฟสสาม แต่โดนตัวเซฟแม่ โง่ เนี่ย เนี่ย แม่งเอ้ย เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย เมงกูเข้าไปเอาอะไรวะ อืมอืมอืม เพื่อนอย่ามาช่วยเพื่อน อย่ามาช่วยเราเราเลยเฟสสามแล้วไม่เฟสสี่แล้วจ้า เพื่อนถ้าเองมาช่วยเองก็มีสิทธิ์ล้มได้นะ อ๋ออืมฮะ อ่าฮะ ก็ขอจบคลิปนี้นะครับผู้ชมบ๊ายบาย